ทางด้านของพรรคเพื่อไทยนะคะส่งคุณทักษิณไปช่วยหาเสียงนายกอบจนะที่จังหวัดเชียงรายวันนี้ ทางพรรคประชาชนก็ไม่แผ่วเหมือนกันค่ะไม่แพ้กันนะคะวันนี้พรรคประชาชนก็ส่งคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะหัวหน้าพรรคนี่นะคะลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครนายกอบจที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นสมรภูมิเดือดนะ
อืม เดือดสุดนะ
ทางเพื่อไทยเขาก็อยากจะทวงคืนพื้นที่เขาคืน
ครับ อ่า
ในขณะที่พรรคประชาชนเองรอบที่แล้วได้สสมาเจ็ดในสิบที่นั่ง
อืม
รอบนี้ก็อยากจะทวงแชมป์เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าคือแชมป์แชมป์เดิมที่เป็นนายกอบจเนี่ยสวกองเนี่ย
ค่ะ อืม
นะฮะตอนนี้ก็ฝั่งเพื่อไทยไง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเทียบกับสสเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้คนที่เขาออกไปเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยเขาจะคิดเหมือนตอนเลือกสสหรือเปล่านะมันมันจะมีปัจจัยอะไรที่ต่างกันไหมแต่นี่ก็ต้องสู้สุดตัว
อืม นั่นแหละค่ะ แน่นอนพรรคประชาชนต้องสู้สุดตัวและนักข่าวก็ต้องไปถามแหละว่าตอนนี้กระแสความนิยมคุณทักษิณนะลงพื้นที่ไหนชนะทุกพื้นที่กังวลหรือเปล่าล่ะ
อืม ครับ อืม ครับ
คุณเท้งบอกเลยนะไม่กังวลก็มองว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นสีสันประชาชนได้ประโยชน์นะคะะไปดูกันหน่อยนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
อ่า
คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะก็เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไปช่วยหาเสียงให้กับนายพันอาจชัยนรัตน์นะคะผู้สมัครชิงนายกอบจนะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ตลาดประตูเชียงใหม่แล้วก็ตลาดใหญ่กลางเมืองก็มีหลายคนเข้าไปทักทายมีการให้กำลังใจไม่ขอถ่ายรูปขณะที่บางคนเนี่ยรีบบอกว่ารีบไปหาซื้อพวงมาลัยดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกมะลิอะค่ะเอามามอบให้คุณเท้งนะคะและหลังจากนั้นคุณเท้งพร้อมกับคุณพันธ์เนี่ยนะก็ขึ้นรถสี่ล้อแดงไปพบกับผู้ประกอบการนะคะแล้วก็นักธุรกิจสตาร์ทอัพและเทคโนโลยีที่
อืม
The Bricks The Brick Startup Space นะคะบริเวณถนนสิริมังคลาจารย์อำเภอเมืองเชียงใหม่อ่ะอันนี้ก็เป็นสีสันนะไปเชียงใหม่ต้องได้นั่งนะรถแดง คุณเท้งเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าปีใหม่นี้เดินทางมาช่วยหาเสียงนายกอบจที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นที่แรกเลยนะเพราะว่าเป็นพื้นที่สำคัญของพรรคประชาชนการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมาเนี่ยชาวเชียงใหม่ให้ความไว้วางใจกับพรรคก้าวไกลได้สสมาถึงเจ็ดในสิบเขตอะค่ะเลือกตั้งครั้งนี้ก็เลยอยากจะให้ชาวเชียงใหม่เนี่ยมอบความไว้วางใจให้กับพรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่งซึ่งการลงพื้นที่ในวันนี้ดีใจที่ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนการลงพื้นที่ช่วยหาเสียงของนายทักษิณชินวัตรค่ะก่อนหน้านี้ก็มีความกังวลไหม คุณเฮงบอกว่าสนามการเลือกตั้งมันก็มีแพ้มีชนะอยู่แล้วยิ่งมีคู่แข่งขันมากก็เป็นสีสันในการเลือกตั้งซึ่งประโยชน์ก็จะตกอยู่กับพี่น้องประชาชนทุกคนพรรคประชาชนมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าหากได้เข้าไปบริหารงบประมาณของอบจเชียงใหม่เนี่ยนะปีละพันกว่าล้านนะคะ
อืม
แล้วก็นโยบายที่พรรคประชาชนเขาเตรียมไว้เนี่ยนะสี่ยูเนี่ยนะก็มั่นใจว่าจะทำให้ชาวเชียงใหม่เนี่ยมีความเป็นอยู่แล้วก็ปากท้องที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ทุกสนามการเลือกตั้งก็มีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยิ่งมีคู่แข่งขันมากนะครับ หรือว่ามีคนที่เข้ามาช่วยหาเสียงมากเนี่ยก็เป็นสีสันในการเลือกตั้ง ซึ่งประโยชน์ก็จะตกกับพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกคน
มองในแง่ดีนะคะ คือยิ่งมีคนแข่งขันเยอะนะ มีการรับปากอะไรกับประชาชนเอาไว้ สุดท้ายประชาชนก็จะได้ประโยชน์ไง ส่วนประเด็นการใช้อำนาจรัฐเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของผู้สมัครเนี่ยนะคะ คือก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องว่ามีลายหลุดออกมา บอกว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการสั่งการบอกว่า ให้จับตาดูการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะเนี่ยนะ หรือว่าพรรคประชาชนโดยเฉพาะเนี่ยนะคะ คุณเท้งบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในฝ่ายบริหารที่ควบคุมส่วนราชการ ไม่ควรมีการสั่งการหรือว่าใช้กลไกของรัฐสั่งจับตาผู้สมัครทางการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นพิเศษ ขอส่งเสียงไปถึงรัฐบาลขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้วก็ดำเนินการทุกอย่างด้วยความตรงไปตรงมา แล้วก็ยุติธรรมสำหรับผู้สมัครทุกฝ่าย เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ย้ำคุณเท้งบอกว่าย้ำให้ผู้สมัครเนี่ยนะคะ อย่าไปเสียสมาธิจากปัจจัยที่มันควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำก็คือก็ตั้งใจเดินหน้าหาเสียงอย่างจริงจัง แล้วก็ตรงไปตรงมาแบบนี้ต่อไป
อืม
ก็เชื่อว่าจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชน การใช้กลไกรัฐที่อาจจะมาสร้างความกดดัน คุณเท้งบอกว่าเราก็มีหน้าที่สะท้อนไปยังรัฐบาล แล้วก็สื่อมวลชนว่ามันมีเหตุไม่ปกติเกิดขึ้นยังไง แล้วก็ต้องการจะให้การเลือกตั้งเนี่ยมีความโปร่งใส แล้วก็เป็นธรรมกับผู้สมัครทุกคนค่ะ
อืมลายหลุดออกมาเนี่ยก็เป็นพื้นที่ลำพูนนะเป็นพื้นที่ลำพูนซึ่งก็
ค่ะ
ขับเคี่ยวกันดุเดือดระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าพอมันมีลายหลุดมาบอกให้จับตาพรรคประชาชนหาเสียงให้ตามไปดูเรื่องต่าง
อืม คือลักษณะเนี่ย คนก็ต้องคอยสังเกตว่ามันอาจจะไม่ใช่การจับตาไง
ๆครับ
มันอาจจะเป็นการจับผิดไง
จับผิดว่าทำอะไรผิดอย่างนี้เหรอก็
อืม
อ๋อนี่เขาเลยบอกว่าอยากให้มันมีอะไรที่มันโปร่งใสและเป็นธรรม
ค่ะ
นะพรรคประชาชนเขาก็ขอให้จับตาดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ